อันนี้ให้พ่อเปิดให้ไหมหรือ
หายไม่แปลก
ชนกันหน่อย ชนกัน
น่ารัก
วิดีโอลูก
แล้วแปดบวก
ไม่จริงอ่ะ
สองสาว
มันเป็นแค่เสื้อตุ๊กตาเอง
ยอกพี่ไม่ได้บอกพี่ไม่ได้แปดบวกคือแบบนี้ ตรงนี้ นี่พวกนี้คุณถอดหมดเลยแค่เลยโอ้โห
ภาพชนะด้วยนะเมื่อวานอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
แล้วใจมันดำมาก
ไม่ไปซักเลยเหรอ
แต่มันหอมนะอ้า
นายขอดมหน่อยไอมีแล้ว
เหมียวค่ะเหมียว
พัดหลอดไอบอดพัดหลอดอะมันบอดอ่ะหยอกเล่นนักบินนะหมาสามตัว
แล้วมันดุมากนะ มีแค่ตัวเดียวดุแต่แย่และดีนะอีกสองตัวตายอ่ะ
เออฉลาด
แต่มันยังไม่
เล่นไปไม่กี่ชั่วโมงเองครับ แต่เรียนนี่ทั้งวันอะครับ
ทุกคนกินนมหมดแล้วค่ะ
เหลือไอโฟน
ยกเว้นไอเฟ
พี่ก็ขอออก
จะถึงแล้วนะคะ เตรียมตัวค่ะ
และพี่ก็ขอพี่ก็ขอออกบอกว่า พี่ก็บอกพี่น้องว่า
จะถึงแล้วค่ะ
ผมขอออกหมากรุกแหละหรือหมากฮอนเนี่ยไปแล้ว
ลงแล้วลูก บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีลูก
ลืมอะไรไหม?